ความรักไม่มีแบบแผนแค่รักเธอไป จะเรื่องร้ายแค่ไหน อย่างไรก็จะรัก จะดูแลเธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส แม้ว่าเมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างๆเธอ ยังยืนยันว่าฉันจะอยู่ห่างเธอมองใครไม่เจอ ไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอ
ผมชื่อสงัดช่วงโชคครับ มีอาการแบบภาพซ้อนมองเห็นแบบภาพสองสาม ภาพมาแบบนี้ครับผมว่ามันผิดปกติแล้วภาพซ้อนปุ๊บหน้าเริ่มชา แขนขาด้านซ้ายเริ่มหมดแรงปากห้อยครับผม ปากตกครับผมก็เลยได้พยาบาลได้ติดต่อไปทางทหารเรือให้นำเรือมารับที่นี่ เพราะว่าปกติแล้วถ้าว่าเป็นเคสฉุกเฉินก็ทางโรงแรมก็เอาสปีดโบ๊ทออกได้แต่ว่าพยาบาลเขาแจ้งว่าถ้าว่า มากับเรือทหารน่ะจะ มีหมอมาด้วยเผื่อว่าผมเกิดอาการช็อกหรือว่าอะไรจะได้ดูแลได้ทันทาง หมอคุณหมอก็ได้เจาะเลือดเช็คแล้วก็ให้ พยาบาลก็ให้น้ำเกลือผมจากที่นี่ไปแล้วแล้วก็เจาะเลือดตอนขึ้นรถ ทางพยาบาลก็ทางคุณหมอก็บอกว่าดีนะที่ว่าเราได้ได้เดินทางมาถึงหมออ่าได้เร็ว อ่าไม่งั้นอ่ะ ถ้าว่าอาจจะช้าสักชั่วโมงหรือสักครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นน่าจะเป็นอย่างน้อยอย่างต่ำ อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ประมาณนั้นครับเรือมาช่วยแล้วก็พี่ทหารทุกคนก็ช่วยกันอุ้มกันไปขึ้นเรือวันนั้นทุลักทุเล สองทางก็ว่าทางมีทางเรือกับทางฮอที่ว่าจะเขาจะส่งมาช่วยเหลือ แต่ว่าเขาบอกว่าทางเรือดีกว่า เพราะทางฮออาจจะ อาจจะติดการประสานงานอย่างน้อยก็ ช่วยชีวิตผมได้ครับเรือล่มเรืออะไรอาจจะเราอาจจะไม่ได้ได้ช่วยได้หมดอะไรเพราะว่ามันเหตุการณ์มันมันคนละอย่างกันครับแต่ว่าทหารเรือก็ช่วยกันเต็มที่ครับครับผมก็ขอ ขอบคุณ ท่านพี่ทหารทุกคนแล้วก็ท่านผบ.ครับที่ว่ามาช่วยเหลือประชาชน ครับผม